โอมาโฟมาโฟไว้โฟไว้กี้กี้ถอยมาหน่อย
ไม่เจอกูซิกเนี่ยไปหาไหน
ใจเย็นๆอำนาจ
อุ้ยพี่พี่อาจไกล
ตั้มกลับมาโฟไว้โฟไว้มันมาแล้วนะมันมาแล้วเราโฟโฟเฉียงคอนไว้โฟเฉียงคอนไว้
เราลงเยอะเลยถอยมาหน่อยถอยมาหน่อย ที่เราไม่ต้องเล่นสุกเลยเราเล่นแคบๆได้ไม่ต้องขึ้นไปเลย
เออเราโฟเฉียงคำไม่ทอยไว้โฟเฉียงคำไม่ทอยไว้ เล่นตามตำแหน่งตัวเองอ่ะ
ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินเดี๋ยวมันหล่นเอง
เป็นเด็กตุกสัตว์
โฟเฉียงไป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  ตัวนี้เราพยายามถ้าขึ้นเตะได้อ่ะขึ้นเตะซ้ายขวาล่างให้หน่อยขวาล่างที่มันโดนโฟเฉียงมาอยู่เห็นปะเออนะ
มันไม่อึดมันไม่อึดลงกอเรียข้างบนก็ได้นะ
เออน่ะมันตายมันตายเห็นปะเอออย่างนั้นแหละสวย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 ค่อยๆกินไป
กี้กี้เล่นหน่อยโวโวได้ตรงนี้โวได้
มองแรมเพจมานะพี่มาร์คมองแรมเพจเขาวับสองมานะ
โอเคโอเค
ไอ้แชมป์ทุบโนวิ่งบนหน่อยทุบโนวิ่งบนได้ทุบโนวิ่งบนได้แชมป์ ทุบโนกับไหนวิ่งบนได้วิ่งบนได้
เขาสั่งแต่ทุกคนไหน
อย่าอย่าเกินระยะ
หลังโซนมัน
โอ้
จะต้องตายจะต้องตาย
ไกลเกิน
เอ็นอยู่ข้างหลังโซนมันนะอยู่ตรงน้ำสอง
ใจเย็นๆมีสองเกลียวมีสองเกลียว
เจ๊พลังไม่ตายนะ
ตาย
เอ้ยติดปลาไหลติดปลาไหล
ตายนะ
เติมมาเติมมาเติมมาใครตายก็เติมมา
ไอ้น้ำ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 จี้น้ำน้ำหน่อย
ตายตาย
ตายเยอะ
ต่อแล้วต่อแล้วต่อแล้ว
ตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะค่อยๆกินไปค่อยๆกินไป
ต้องเอาพลังงานพลังงานข้างบนกอเรียหน่อย
จี้อยู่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 พารานอย
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อยเดินมาหน่อย เดินมาหน่อยเดินมาเดินมาตั้งตรงเดินมาตั้งตรง
เอ้ย
เอาทนายตัวสุดท้ายกูหน่อยทนายตัวสุดท้ายเออ
เจาะเจาะแลนมันหน่อยไอ้เจาะไอ้นี่มันหน่อยดีหมอกอ่ะพารานอยอ่ะ
โผมาโผมาโผมา
ไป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  กอเรียหน่อยกอเรียหน่อยไปโอ
ตายมาตาย
ไบไบโอตายไบโอเอ้ยโนวีต้องต่อยโนวีต้องต่อย
ต้องต่อยต้องต่อย
เอาไว้เอาไว้โผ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 ไว้เออ
จี้โนวีต้องต่อยอยู่ เออโนวีต้องต่อยตาย
พี่หลอน
พี่เจมผมอยู่ตรงข้ามผมอยู่ตรงข้ามไม่ได้เลยไหม ผมอยู่ตรงตรงข้ามนะผมเรียกนะ
โอ้
โอ้ยน้าสายตายเรียกแล้วเรียกแล้วเต้เต้เต้
บอตาย
เรียกแล้วเรียกแล้วเรียกแล้ว
โวแล้วกี้โวแล้ว
โวแล้วโวแล้ว
โอแล้วโอแล้ว
กูน่าจะไม่ได้ไปกูน่าจะไม่ได้ไป
รีไม่ไปรีไม่ไป
เดินเล่นด้วยเดิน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 
ไม่ได้ไปนะตามรอยทาง
เดี๋ยวขวาเลยขวาขวา
ออกขวามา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 ออกขวาอ้อมมาออกขวาอ้อมมา
ขวาตรงเลยขวาตรงเลย
โอ้สดเอาโอ้สดเอา
เฮ้ยรีบออกขวามาดิออกขวามาตรงบันไดอ่ะ
เติมมาเยอะเติมมาเยอะตัดตัดตัดเติมมาด้วย
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่ารีบวิ่ง
หนึ่งนะขอขอรีโวนิดนึงนะ
ค่อยค่อยค่อยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เออโฟไปโฟไปโฟไป
โอเคตีปีโวเสร็จหมดครับ
ไอไอดาราลายอะดาราลายขวาล่างอะ ถึงปะวะ
เลยโฟตรงมาเลยโฟตรงมาเลย
จัดการ
สไนมันยืนอยู่ซ้าย
โอ้ย กูไว้ซ้ายล่างสุดเลยพี่ซ้ายล่างสุดอะกู
ทุกโตทุกโตทุกโตไหนชิดซ้ายเข้ามาหน่อยลูกซ้ายเข้ามาหน่อย
วิ่งไปซ้ายสุดเลยพี่ล่างสุดเลยกูนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยหลุดอีกแล้วหน้าจอดับไปเลย
เฮ้ย แก่รถนี้เหรอ
ช้า
กี้กี้
มันมีสอง
โอ้ยแม่ทูผมอีกแล้ว
ค่อยๆไปค่อยๆไป
เล่นได้เล่นได้
แชมป์โเลยนะแชมป์
โอ้ไม่ได้
ผมตายเยอะตายเยอะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆขยับลงมาค่อยๆขยับลงมา
ตายเยอะค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
เฮ้ยใจล่าง
ค่อยๆขยับลงมาค่อยๆขยับลงมา
ได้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 
โบโบเราเรียนได้
วิ่งวิ่งลงมาล่างสุดเลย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 แล้วก็เล็งเล็งไปขวาเล็งไปขวาเล็งไปขวาวิ่งลงมาล่างสุดเล็งไปขวาเออชิดขวาล่างชิดขวาล่างมาชิดขวาล่างมากินหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เฮียแต่สั่งโคตรคมแต่สั่งโคตรคม
เขาไม่มีกูอีกไอ้
ไอ้เหี้ยเกมสองทีเดินได้สองทีเลย
เอาไปหน่อยแล้วไอ้ต้าโดออกมาอีกดิ
ตาออก
ผมไม่ได้อยู่ที่ใคร
เออโดดขึ้นมาดิโดดออกมาเพื่อนรอรับอยู่
ไปฆ่าฆ่าไป
เออ
ก่อน
เออไปโอ
ถอยไปเออเรียกแน่
ก่อนเรียกเลยเรียกเลยมาแรก
มีให้เอ็นนะอยู่
เรียกเลย
เออเรียกเลยเรียกเลย
เปิดคอนคอนคอน
ใจเย็นๆนะไม่ต้องเดินขึ้นโวก่อนไม่ต้องเดินขึ้นโวก่อน
ไม่เหมือนนะไม่
ขึ้นโวก่อนขึ้นโวก่อน
ระวังไอ้ลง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 
ไม่ได้พี่กับ
ไอ้ลง
ช้าช้าอย่าเดินเลยนะ
ไอ้ลง
โอเคหมดแล้ว
ได้โบแล้วนะพี่
เฮ้ยปิงโดนนี้ก่อน
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ฟังนะฟังนะฟังนะเดี๋ยวเราเอาไฮเอ็นนะทนายเตรียมตัวปาดไมโครปาดไมโครซ้ายนะ
โดนดิส ปาดไม่ได้โดนดิสเลยใช่ไหม
โดนโดน
เฮ้ยระวังระวัง
เข้าหลังโบได้นะ
เย็นเล่นนะเล่นพร้อมเล่นนะพร้อมเล่นนะ
พี่พี่ไอ้โบบาทโบ
ไป
ได้ได้ได้พี่บิ๊กแล้วพี่บิ๊กแล้วอีเฟนเดอร์แล้ว
พี่บิ๊กพี่บิ๊กบิ๊ก
โอเคเอาพี่มือได้ไหมเดี๋ยวหมดแล้วหกหกหกสี่หมดแล้ว
ไหนทำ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 
โอ้ตายตาย
เดินไม่ออกนะ
ตายกี้ต้องขึ้นไปดิสไนสวนเลยกี้
กี้ที่ได้ส่วนหน่อยกี้เอาเวก็ได้เล่นหน่อยกล้าเล่นหน่อยเอาทนายออก
ไปเลยไปเลยไปเลย
ตายยังเหลือสองตัวสองตัวป่ะ
ดิสไลพี่หน่อย
ว่าเดิน
เฮ้ยไอ้
หมดแล้ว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 
หมดแล้ว
ฉีกล่างมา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 
เดินลงมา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 
ค่อยๆเก็บไปค่อยๆเก็บไป ชิดชิดล่างมานะชิดล่างมานะอ้อมขึ้นบนอ้อมขึ้นบน เออสวย
ก็แค่เดินใส่ไปในหน้าบ้านปิดหน้าบ้านต้องปิดหน้าบ้านมันมันเอาโนวิดอยู่หน้าบ้าน
ถ้ามีวัดผิดนิดนึงนะ
ปิดไปไหน
ไปกลับกลับกลับเทปเรา
เดินล่างเกมเกมล่าง
โมเกมลงขวาล่างมาโมมา
ปิดให้เสร็จเอาไปแล้วเอาไปแล้วใจเย็น
กระตุกใจเย็นหนึ่งผมแรงที่เป็น
เดินที่บนมา
เฮ้ยพี่พี่
เกมช้านะ
โอ้ยยัง
แล้วโอ้แล้วโอ้แล้ว
โอ้ยมันเนี่ยถอยทับเละเทะเลยตัดเหลืออะไรให้แล้ว
ส่งสัญญาณหน่อย
ที่บนมาที่บน
ดาเมจเข้าแล้วเดินไม่ออก
เรียบร้อย
ปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อยกูเจอโอแมงทองนี่โง่ติดป้ายแดกอยู่เนี่ย
ที่มันตายเพราะกลัวโดนกอเรียวอ่ะ
ลูกทอยไม่ให้เหลือคิวเดียว
ไม่ต้องเรื่องอย่างนี้แหละดูเกม
มาตั้งโมมาตั้งโมมา
ให้พี่ต้องเช็งเลย
อย่าใจเย็นๆใจเย็นๆอย่าโซนอย่าโซน
แลมเพจต่อยกูแล้วส่ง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 แล้ว
มาโบเลยโบเลยโบเลยมาดันมาเหมือนกันมาดันมาเหมือนกันโบมาโบมาไหนวิ่งช่องล่างสุดได้ไหนวิ่งช่องล่างสุดไฮเวย์
กัดกัดหิวหน่อย
ตายตายแล้วมันไม่มีแรง
เออโบไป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 
ไบโอมันอ่ะ
ไบโอแมงทองเออตาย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 หมด
เออตายหมดตายหมด
เดี๋ยวระเบิดแรงมากนะ
ดิสไลตายเลย
โบหน่อยโบหน่อยโบหน่อยดีไซน์หน่อยดีไซน์หน่อย
แรงมากนะเกม
ผมตายนะ
เออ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 
สไลตายสไลตาย
เฟรมเดียวมันอยู่สามสิบที่
เนี่ย
ไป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 
กี้กี้โวไม่ติดกี้โวไม่ติดถอยถอยถอย โอ้ยน่ะโว โวยากว่ะ
ไม่ประมาทนะมันเติมมันเติมเร็วนะไม่ประมาทนะ
ไอพารานอยอ่ะจี้พารานอยหน่อยเจาะเจาะมันหน่อยเจาะมันหน่อย
เฮ้ยไอ้ยูศูนย์หนึ่งไหลมาหน้าเนี่ยก็เล่นหน่อยก็เล่นหน่อยไอ้กองเนี่ย
โไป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 
มีไปโอเวอร์ด้านหลังนะ
ไหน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  สวยสวยสวย
เร็วหลัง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 
โอ้หน่อยเพื่อนเตะหลังเยอะแล้ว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 
ไม่มีกี่ไม่มีกี่
เร็วหลังฟรี
ไอโอปีตัวนี้
ตอมตอมตอมไปโอหลังโอเคตายแล้วตายแล้วโอหลังตายแล้ว
ตายตายตาย
ถอยถอย
มันถมมันถมมันถม
ผมเติมไปอยู่นะ
เออยื้อไว้ก่อนอย่าถอยเดินเองยื้อไว้
ถอยเรียกแล้วถอยเรียกแล้ว
ยื้อไว้
เฮ้ยคำไว้ก่อนอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
อย่าถอยอย่าถอยไว้
พี่ตาย
กูไม่อยู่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 
ใครอยู่สั่งเลย
ไปเลยกูถอย
ไปเออไปขวา
ไอ้กี้ไปเสาก่อนกี้
เดิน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 ถอยถอย
เดินไปก่อน
เดินขวาเดินขวาเดินขวา
ถอยแกแล้วถอยแกแล้ว
เอาสไนด์สไนด์สไนด์
ทับเลย หมดแล้วทับไปเลย
เดินมาเดินไปอีกเดินไปอีกมันเหลือนิดเดียวเดินมาเดินมาเดินมา
โฟกูโฟกู
ปิดคาบ้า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 
โมโมโม
คนที่ชีวิต
เอาที่ชีวิตถอยไว้เมื่อกี้ถอยหมดนะเมื่อกี้เป็นไงเป็นอะไรไหนยืนกันดีนะ
โอเค
โดนเปลี่ยนแล้วนะ
ปัดเปล่าเห็นปัดเปล่าเห็นปัดเปล่าเห็นปัดเปล่า
ลูกพี่บัวเลย
โอ้โหแรงว่ะ
มันมันโอ้เหมือนกันโฟไปโฟไปเราโฟไปเราโฟไปเราโฟตามที่เราเล่นมาเล่นไปเออโฟไปกินไปต่อโฟหัดใหญ่ทิศซ้ายกางเขนได้ทิศซ้ายกางเขนได้
กี้เกิน ดีแล้วดีแล้ว
โดดว่ะ
กูถูกปัดแน่นอนตรงเนี้ย
โอ้โห
นะนี่วงใหม่หน่อยเดี๋ยวกูจะขึ้นช่อง
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ข้าผม
บริในนายฉายพี่หมดละจะเดินออกแล้วปิดดีเฟนเดอร์ไอ้ปิดนั่นให้
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดกูเดินเองได้
โนวิดโนวิดโนวิด
เข้ากับโมข้างหน้าแล้วน่ะ
ตายแล้วตายแล้วไม่เล่นไปก่อนเลยเย็นใจเย็นย้ำโม่กันด้วยนะ
โนวิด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 
ปล่อย
ทำไมมันชอบเด้งช่องวะ
โฟมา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 
ไม่มีใครจี้มันเลยเหรอ
มีไอ้ผมดีเฟนเดอร์ไม่ถึงถอย
ข้างในอ่ะข้างใน
ตัวเหลือตัว
ไปไปโฟไปซ้ายแล้วแล้วยืนได้แล้วเพื่อนโฟไป
ทำน้อยทำน้อย
โฟไปซ้ายโฟไปซ้ายโฟไปซ้าย
ขอเวทหน่อยขอเวทขอเวท
เดินมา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 
ในดงในดง
ไอ้ใจวงก่อน
โอ้ยกูยับไปแล้ว
ไม่ตาย
เออโฟมาโฟมา ค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาค่อยๆดันมาไปเรื่อย
ตายตายมาตาย
โวแล้วโวแล้วโวแล้ว
ตั้งวงโค้งขึ้นมาโค้งขึ้นมา
เฮ้ยมันเรียกมันเรียกเลยครับป้ามันเรียกเลยครับป้า
ช้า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 
เหลือหัวตามไม่อยากอยู่
พิเศษข้างหลังตัวนึงอ่ะ
โหตายว่ะ
เสกนะ
เออเรียกเลยเรียกเลย
เรียกแล้ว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 เรียกซ้ำแล้วสกอร์มาเรียกแล้วสกอร์
ขึ้นมา
ย้ำย้ำย้ำแล้วพี่
แบงค์หลัง
เฮ้ยตามตามกี้ไปทางซ้ายได้ป่าวะ
พี่พี่พี่พัดมัน
อะไรได้
ตรง
ได้ได้ได้
แดงขึ้นหน่อยดิเนี่ย
อยากอยากไปหาได้
ไม่ไม่ไม่
ออกมาทางซ้ายหน่อยออกมาทางซ้ายหน่อย
เรียนจะตายเรียนจะตาย
มามามาผมอยู่ข้างแล้วดีเฟนเดอร์แล้วพี่
ตายตายกันหน่อยตายกันหน่อย
ไม่มีไม่มีไม่มี
มาได้ไหมมาได้ไหมมาได้แล้วมาได้แล้วมาได้แล้ว
เดินขวาช่อง
ตาย
ไม่ได้แล้วนะ
ตายนะพี่พี่อาร์ตพี่อาร์ตโมทนายที่หน่อยนะ
ได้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 
ไปเยอะไปเยอะ
เจาะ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 
ผมไม่ได้
บอล
โมในตี
บอลเลี้ยงตาเลี้ยงตาตายตายเหรอ
ตายหน้าบ้านด้วย
นิกอยู่
โอ้พี่บิ๊กแล้วทนายแล้วชาเลีย
พาน้อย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 เด่นเลย
บ้านเติมไม่ได้แล้วนะเตรียมเตรียมบ้านเดี๋ยวเข้าเติมบ้านเติมบ้านนี้เราอะใครตาย
บ้านบ้าน
หน้าบ้าน
บ้าน
ข้างในไม่
ทอยตีหินอยู่ทอยตีหินอยู่
บ้านนะเตรียมนะบ้านพร้อมยังเรา
ตีไว้ตีไว้เลย
ข้างในยังยันอยู่พี่
ไอ้ไอ้ไอ้เข้าเข้ามาเข้ามา
ต่อยเข้าโดน
มันจะดัน
เข้าโดน
มันไหล
ข้างหลังข้างหลัง
บอกมาที่บอกมา
ตาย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 
ตาย
นายโผมานายไม่เกี่ยวมาเรียกกู
ดูสามแล้วมันเดินมาแล้วเนี่ยเร็ว
บริการเข้าหลังเรื่อยๆนะ
โผมานายโผมา
เล่นได้นะเดินมามันล้มมันล้มอยู่เออไอ้ไอ้สกอร์มันล้มเยอะ
นายที่เข้าไป
เดี๋ยวมันเดี๋ยวหมด
ดีเฟนเดอร์แล้ว
เดิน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 ไปเลยเดินไปเลยเดินไปเลย
ขึ้นขึ้นบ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 นชิดซ้ายขึ้นบนชิดซ้าย
ปัดสายบนไปตาม
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ปั่นหน่อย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 
อยู่อยู่อยู่
ปัดขึ้นซ้ายบนปัดขึ้นซ้ายบน
เออชิดซ้ายกินเข้าไปกินเข้าไปสองสองทางกับทอยอ่ะ
ไม่มีแรงข้างบนไม่มีแรง
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
และไม่ใช่ไม่ใช่บอกให้เรากันไป
ถอยหลัง
ข้างบนกันไปข้างบนกันไปบน
หมายถึงเราอะไม่มีแรง
เราไม่มีแรงไอ้เหี้ยตะกอไปไหนหมด
ก็ไม่มีเราก็ไม่มี
มีแรง
ไม่ไม่ไม่หมายถึงหมายถึงตะกอหน้าไม่ใช่ผมดูตะกอนะถูกแล้ว
กันเยอะกันเยอะ
มาตั้งโฟมาตั้งโฟมาชิดบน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 
อยากถึงโซนแล้วบอก
ไม่ตั้งเลยพี่ขวาตรงขวาไม่มีเลยนะ
มัน
มันอยู่ขวาบนมันอยู่ขวาบนมันเฉียงลงมานะ
ไหลมา
มาไหลมาไหล
เรามาที่เฉียงโฟขึ้นไปเฉียงโฟขึ้นไปขวาบนโฟขึ้นเลยโฟขึ้นไปเลย
มาปั่นลงล่างแล้วเชียร์
อะไรมันตั้งนะ
ตายจะหมดแล้วกันหลังตายจะหมดแล้ว
สวยสวยสวยเออตายเยอะจริงว่ะ
สวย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 
ไปเกมเดินเลยเกม
ลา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 
ปัดสายบน
เอาไว้ไว้เขาดังไว้เขาดัง
ปัดสายบน
เออแน่น้อย
ปัดสายบนมาปัดสายบนมา
ซ้ายบนมา
เอ้ยเอ้ยโอ้โห
อยากโมแล้ว
ล่างมา
ออกซ้ายออกซ้ายล่าง
ไฮเอ็นข้างหน้าไฮเอ็น
จ้าเอ๋
เยอะใจ
ออกซ้ายอะไรกูไม่ได้สั่งออกซ้าย
ไปไหนกันน่ะ
ไม่ไม่เมื่อกี้ตรงสามแยกไงคนเรามันจะเลี้ยวขวากันเมื่อกี้
ไม่ใช่มึงสั่งผิดเอง
ขวาสอนอะไร
วางยาไปแล้ว
ครึ่งแล้วคิว
ซ้ายซ้ายไทยกับซ้ายบังมันคนละ
โอ้เราไปคนละทางกันหมด
ซ้ายซ้ายบังลงมาขวา
คิวเลยเยอะเลยอ่ะ เราเลี้ยวไปขวาไปประตูสองอ่ะ
พอรันบอกซ้ายพี่ก็ซ้ายเลยโอเคโอเคโอเค
ตอนแรกเราอยู่อยู่อยู่นั้นกันไง
มัน
ตั้งบนเนินนะตั้งบนเนินนะ
โอเคโอเคครับโอเคครับตาโดดไปเรียกข้างหลังได้ไหม
ใครเห็นผม
ชั้นสามแล้วกระโดดออก
ใครเห็นผมเคลือบหน่อยนะ
ตั้งโปลงล่างไว้ตั้งโปลงล่างยังไม่ต้องเข้าเฮ้ยมันมีวิ่งที่ไอมันมีวิ่งที่ไอเดินมาเดินมาเดินมา
คอยเล่นกลางดงคอยเล่นกลางดง
ไอ้ผมเรียกตามเขา
ไอ้
เฮีย
โปเรียกดีกว่าไอ้สัส
ไอ้ยี่คอยเปิดโ
คอยเล่นกลางดง
โอเค
ตั้งโปไว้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 
ขวาบนขวาบนขวาบน
ตอกต่อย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 
ก็กูบอกมันแรก
บอกให้เดินซ้ายไอ้เหี้ย
เล่นอยู่เยอะเลย
กี้โวไม่ได้นะ
บ้านแตก
ไม่แตกไม่แตกตายตาย
ตาย
เห็นบอกผมตีหินอยู่
ลายลายโกไงมันลาย
ลงไปลงไปลงให้ให้
ตามเติมไป
เติมเติมต้องเติมออกข้างล่างนะ
โวได้แล้วกี้โวได้แล้วโวได้แล้วไอ้สับสปอสปอ
พี่พี่บิ๊กกับพี่เนี่ย
ตั้งมัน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 ตั้ง
มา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 ตั้งมาตั้งมาเดี๋ยวมันสวนเดี๋ยวมันสวน
พี่พี่ลงนี้นะ
ถอยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยระวังตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปั๊มหน่อยปั๊มหน่อย
โปลงซ้ายล่างไว้โปลงซ้ายล่างไว้โปโปลงซ้ายล่างไว้จะไหน
ได้อยู่ได้อยู่สบายสบายต้องตื่นเต้น
ไหนวิ่งชิดบนเข้าได้นะชิดบนหนังรูดเข้าไปเลย
แรงสูงดิแรงสูง
พน้อยพน้อย
พี่บิ๊กพี่บิ๊กรันโวพี่บิ๊กนะ
เอามาโปซ้ายขึ้นตรงซ้ายขึ้นตรงซ้ายขึ้นซ้ายขึ้นตรง
พี่บิ๊กรันโวรันโวพี่บิ๊กอยู่รันโวพี่บิ๊กอยู่รันเดี๋ยวเราแย่
ปั๊มปั๊มแค่ไหนคนอื่น
สามตายเดียวตายสามตายสามตายสามตายแล้ว
กี้โดนดิสกี้พูดหน่อยดิ
เย็นเย็นเย็นไปเดี๋ยวการกินไปไปเดี๋ยวการกินไป
น้อยน้อยก่อนน้อยก่อนน้อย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 
เดินทะลุไปเลยเดินทะลุไปเลยปิด skill วิ่งไปเลยไม่มีอะไรแล้ว
ไปลงไปลงตัวนึงไอ้นี่อยู่
โดนเนี่ยไอ้ตรงละลายอะไรเงี้ย
มันมันวิ่งแล้วมันข้างหลังมันเริ่มวิ่งแล้ว
ซ้ายมาซ้ายมา
พี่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 
ขึ้นบนนะ
เดินตามหลังนะเดี๋ยวไม่ทันนะ
ช้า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 แรงหน่อยดิเราแรงแรง
เปิดเตะเลยอย่างมัน
แต่ก่อนหน้าแรงหน่อยอาเวลาเดินนำแรงไว้เลยแรงไว้เลยเล่นแรงไปเลย
เฮ้ยชิดบนมาชิดบนมา
ชิดบนชิดบนชิดบน
ข้างล่างระวังตกนะข้างล่างระวังตกนะผม
ได้ได้ได้
มันอยู่ประตูสามเพียบสองเมื่อกี้อยู่ประตูประตูสามเพียบประตูสามเพียบผมมันสามแยกสองประตูสามประตูสามเป็นร้อย
พี่ตั้มเล่นเอาคุ้มเลยนี่หว่าเมื่อกี้
รอแล้วแม่สายกู
เอาหมด
มัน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 ดันมามันดันมามันดันมา
มาตั้งโปมาตั้งโปมาตั้งโปมา
ไอ้
ต้องคอยตามอย่าง
ดูอะไร
เห็นป่ะยืนได้แล้วเพื่อนเห็นป่ะเห็นป่ะเป้าเห็นป่ะ
อุ้ยตาย
เห็นป่ะเป้า
เห็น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 
ย้ำย้ำนะพี่
ได้ได้
ลงไปชิดล่างเล่น
ดีเฟนเดอร์นะที่อยู่ในดง
ตาตา
ได้ได้ได้พี่ย้ำย้ำเลยนะย้ำรัวๆไปเลยพี่พี่เลยนี่
แล้วมาเนี่ย
ได้ได้ไปเลยไปเลยแหลกเลย
ตาเปลี่ยนวับ
แหลกมาก
ต้าโดดลงไปข้างล่างเราไม่เรียกต้า
ตามมันแหลกอยู่แหลก
เอาโผไว้โผไว้ตอนนี้ต้องการ
เรียกมาเรียกเรียกเรียกเจอแอสเจอแอส
ตายเหรอ
เจอแอส
ตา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 
มันเหลือไอ้สิ่งนอกนาตัวเดียวอ่ะ
ไอ้ยทิศทิศหน่อยดิทิศในมันตัวเดียวจบเลยตัวเดียวจบเลยเพื่อน
พอพอเปลี่ยนเปลี่ยนไปวับ
ลบแล้วลบแล้วลบแล้ว
โนอาโนอาปิดทิศบนมาโนอาทิศบน
ตายนี่โดนแอส
เออแล้วโผมาแล้วโผมา
ได้อยู่ได้อยู่เอาเอาสกอร์
ขึ้นแล้วนะขึ้นแล้วนะ
ขึ้นเลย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 
มัน
ไม่มีแรงแล้วนะ
ดันต่อดันต่อทนายโผหน่อยทนายทนายทนาย
อยู่ตรงไหนด้วย
ไหนทิศขวาได้ไหนทิศบนทิศบนไปได้ไหนอ่ะไอ้หลังไม่เยอะแล้ว
ไม่แรงมันหายพี่แรง
ดันมาหน่อยดันโอ้โห มันมันถอยแล้วถอยแล้ว ดันมาหน่อยดันมาหน่อย
โอ้นะพี่บิ๊ก
มีไฮเอ็นนะหายมันหาย
มีกล่องอีกนะมีกล่องอีกนะ ข้างบนบนวับกล่องมันอยู่บนวับกล่องมันอยู่บนวับ
เดินปัดเดินปัดเดินปัดมา
โดนเล่นลงสามรอบแล้วเนี่ย
ไฮเอ็นด้วยไฮเอ็นด้วยอยู่บนวับโนวินโนวินในดงโนวินในดงเรา
ตุ้มน้อยน่ะ
ทิศซ้ายบนทิศซ้ายบนเกียร์ไหนลงก่อนเกียร์ไหนลงให้ปวด
เกียร์ตุ้มน้อยหน่อยตรงนี้อ่ะ
เวทเวทขึ้นไปข้างบนหน่อยดิ
เอาชิดซ้ายได้
หน้าวัดเลย
เกียร์ตรงกูเนี่ย
ได้อยู่แหลกแหลกมากแหลก
โมแล้วเอวางโมแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
โรบินโรบินยังไม่ตายนะ
โมโมแล้วพี่
นาหรอกหมดแล้ว
ค่อยคลิกค่อยคลิกไม่ต้องรีบ
เอาเครื่องมา
มารีโวรีโวรีโว
พอถึงเลขสองแล้วพอถึงเลขเลขสองแล้ว
รีโวรีโวรีโว
อยากอยากอยาก
แยกตัวสี่แล้วตัวสี่แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
รีบ
ส่งนะส่งไปเลยนะ
โพเฉียมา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 
ข้างหลัง
ผมกดดูแล้วพี่
โพเฉียเออ
ยังรัวๆแล้วพี่
โพไปโพไปโพไป
โอ้โหเอฟเอวา
เชี่ยแตกเลยสัตว์
ได้อยู่ได้อยู่ไม่ต้องถอยนะเล่นไปทำสู้เลย
ไหนไหนทิศขวาลงไปหน่อยไหน
ก็เรียกเออ
ตาย
โฟ
ได้อยู่
ไปไปไป
ไป
ไปโฟไป
ตายกูตาย
บาตายบาตายบาตาย
เติมมาเติมสามเติมสาม
กี้กี้ลึกไปกี้ตายตาย
หน้าสามแล้วอยู่หน้า
รีบรีบรีบเติมมาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มาโพเฉียโพเฉียได้บ้านตรงกูอ่ะ
ถอยอย่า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 ถอย
ดันดันกลับได้แล้วดันกลับได้แล้วรีบเติมมารีบเติมมา
ถอยมันถอยยาวถอยยาว
ไอ้ต้าไปเรียกประตูหนึ่งได้ป่ะต้า
ยืมมือผมมาไม่ทัน
ไอ้มันอยู่สี่
เกมมันประตูสี่นะ
ถอยไม่ทันแล้วเนี่ย
ไอ้ลงมาโฟ
พี่พี่โอทีครับ
โอ้โหอยู่แล้วเนี่ย
ฟังฟังปล่อยเราเอาเฮข้างบนเราขึ้นเอาเฮข้างบนเราขึ้นเอาเฮข้างบน
โวแล้วโวแล้วกี้โวแล้ว
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่
เอวาโมแล้วพี่บิ๊กโมแล้ว
ดาราลายเออพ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 อกลับมา
กลับมากลับมา
เกมช่วยถอยเกมช่วยถอย
ไอ้เจ๋งก็มาเจ๋งทันปะ
เครื่องได้เครื่องหน่อยนะขอบคุณครับ
เดี๋ยวตู้หนึ่ง
โอ้ยตาย
ในกงในกงในดงในกงในดง
ตายเกม
ตายเยอะนะตายเยอะนะ
เฮ้ยรีบมารีบมามันตั้งไม่ได้มันตั้งไม่ได้
โอ้แล้วได้ไหม
ตั้งแล้วมาตั้งแล้วมาตั้งแล้วมาตั้งแล้ว
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบโผไว้โผไว้ขวาล่างไว้โผไว้มันจะดันมันจะดันโผไว้
เดี๋ยวเติมมาเร็วครับ
เครื่องเครื่องเครื่องข้างหลังตัวนะ
ไม่ได้เครื่องเหลือก็อยู่
โผไว้โผไว้ใครไม่เกี่ยวไอ้เกมถอยช่องนี้เป็นเสาหรือไงเล่า
ขอขอเครื่องหน่อยใครก็ได้ใครมีเพื่อนอยู่เครื่องหน่อยนะ
มาไปได้ไปเรื่อยไปเรื่อย
จีแม่งน่าดึงกลับชิบหายเลย
โผไว้
จะจะขอทำวัวอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ยิบยิบมุดรอ
จะพอผมผมมาวัวเลย
โผแล้วโผแล้วโผแล้ว
โอเคโอเค
จะข้ามฝั่งจะข้ามฝั่ง
ได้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 ผมคิดเชื่อแฟนให้แล้ว
คุณพี่ขอว่าอะไร
ดูดูแลของไว้ดูแลของไว้
ได้ได้ได้
แย้มแย้มประตูสี่เดี๋ยวผมวางขวาให้นะ
นายกโพตรงมานายกโพตรงมาหากูนายกโพตรงหากูเห็นป่ะโพตรงลงล่างไป
เก็บไบโอหน่อย
เห็นไบโอขึ้นเอาไบโอก่อนนะ
กางเขนต้องเห็นกางเขน
ดาราลายอ่ะดาราลายอ่ะ
ช่วยกันยืนฟังทนายหน่อยเพื่อน
ไอไอ
ไบโอเห็นไหม
ไบโอคอแตอ่ะ
เห็นน้องมาร์คป่ะ
ไอ้ตัวนี้เหรอไอ้ตัวนี้แมงเหรอไม่แมง
แมงแมงตัวนี้แมงต่อ
บีแซดบีแซดบีแซดได้บีแซดได้
กลางไม่มีกี่นะกี่หน่อย
ใจใจเย็นใจใจเย็น
ไม่ไม่ให้จี้มัน
สองปอ
มาสองเสามาสองเสา
สองสาม
ไบโอไบโอกำลังขึ้น
เนี่ยมันไหลมาเนี่ย
ไบโอแมง
บอตายแล้วไปไหนมาเรื่อย
แมวแมวตายขี้แมว
เพิ่งเติมมาเพิ่งเติมมา
ขึ้นเสาไทยกูหน่อย
ยิงใครเหรอ
เออ
ยิงคาเรียยิงคาเรียไปก่อน
ใครไม่ได้ขอเพิ่มเพื่อนก็ได้ปะไอ้เบลเบลขอหน่อยได้ปะ
เครื่อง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 ไหนไหนไหนเข้าดงไหนเข้าดงไหนเข้าดง
เชี่ยดูดูเชี่ยอะไรวะ
อะไรเข้าตรง
ไหนให้ดูไหนให้ดู
เข้าดงยังอยู่นะยังอยู่นะไหน
พยายามเติม
ตาย
มาแล้ว
มาเติมมา
อยู่เติมมาเลยเราสวนแล้ว
เตะขึ้นมาเตะ
ดันกลับอยู่ดันกลับอยู่
พี่มึนพี่มึนรันวัวแล้วรันวัวแล้ว
ตั้งหลังยัง
เพราะว่าเติมไวหน่อยได้ปะเติมมาหน่อยได้ปะ
เติมอยู่เลยดันกลับเลย
มันดักนะโอ้โหอ่ะ
อยู่ที่เดิมมาอยู่ที่เดิมได้แล้ว
โอ้เจ็บไว้ก่อนใจเย็นใจเย็นค่อยๆทำไอ้ใจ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 เดี๋ยวแตก
กลับแล้วกลับแล้ว
ขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อย
กี้วัวแล้ว
ขอขอเพิ่มหลังหน่อย
ตอนนี้ก็ยังไม่มาเก็บไปเก็บถอยไปไหน
จะตัวกูไหล
บอลบอลขอได้ป่ะบอลได้ได้ได้ผมมาผมมาขอจำทีมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาเครื่องไปมึงอยาก
จำมาแล้วผมแล้ว
ผมครับได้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 
จี้จี้ดาราลายได้ปะ
เยอะตัวนั้น
โบราณดิอยากโบราณ
ไอ้กี้กี้รอก่อนทนายเรายังไม่ได้ขึ้นเลย
กี้นะแรงต่อยัง
เออกลับมา
กี้เล่นกี้เล่นรอเพื่อนหน่อยดิ
เออทนายเรายังไม่ได้ขึ้นเลย
ไหน
ไบโอไบโอเออ
ดิวิเดอร์แล้วพี่
โจกมีดาบวะไอ้ละเปียดวะ
โนวิดโนวิดโนวิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยบอลบอล
ไหนมันเออ
เอวาเอวามาเอวา
โอ้เฉียบคอไว้คอยก่อนได้อยู่สบาย
ใครไม่เออเหรอวะ
ใครไหลพี่เกมตายพี่เกมไหล
กางเขนอยู่พี่
เราพอเรียนได้นะไม่ต้อง
อยู่ที่เดิมเลยไม่ตาย
โอ้เลยมาแล้วถึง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 แล้ว
ถอย
แล้ว
หายไปเยอะเลยนะ
เว้ยวันดู
แล้วก็ปิด
ตั้งโพ
ไหนเข้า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 
ไม่เหลือเลยนะ
ตั้งโพเฉียงมา
เฮ้ยไหนไหน
พี่ผม
ไหนเข้าดง
ตายตายนะตายนะ
ได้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 
มึงโพหลุดได้เปล่าเนี่ยเฮ้ย
พี่พี่พัดอันโแล้ว
อยู่เนี่ย
อืม
เออตายโพเฉียงหน่อยโพเฉียงหน่อย
โพอยู่โพอยู่
โพอยู่โพอยู่
โพเฉียงไว้โพเฉียงไว้อย่ายังยังดันไม่ได้นะ
จี้ดิมันหลุดมาตัวเดียวเนี่ย
โอ้โดนดีเดียว
โพไว้มันจะดันมันจะดันโพเฉียงไว้โพเฉียงไว้อย่างนั้นสวยแล้วสวยแล้วครับสวยแล้วโพไว้โพไว้โพไว้เออให้มันให้มันดันขึ้นมาไม่ได้อย่างนั้นสวยสวยสวย
โอ้ยเฮียเสื้อแตกหมดเลย
ก่อนให้ทุกคนด้วยที่อยู่ที่อ่ะ
ไอ้โฟพวกโฟเพื่อนผมไม่ได้นะมันโฟลงใครล่าง
ผมก็ได้ผมก็ได้
โฟลงใครล่างโฟกันเองได้นะ
มาแล้วเกมมาแล้ว
ไหนโวยโวยโวยเก่งคนเดียวเลย
พี่อยากดีเฟนเดอร์หายก็ตกใจนะผมผมย้
โวยเก่งคนเดียวเลย
โอ้แล้วเกมมาแล้วเกมมา
มามา ขึ้นทางโพตรงได้ปะกูอยากได้ทนายมันอ่ะตะกอเตรียมตะกอเตรียมทนายเห็นทนายยัง
พี่พี่รีโมทครับ
ทนายเห็นทนายมันหรือยัง
สปสปสปเออสปตายสปตายบีแซดบีแซดบีแซดตาย
ผมไม่เนียนผมไม่เนียน
ไหนไหนเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
ตายตายตาย
ผมผมยกแรงยกแรงแล้วยกแรงแล้ว
บัตรบัตรหนึ่งตายนะบัตรหนึ่งตายนะ
ขวามา
ปัดขวามาปัดขวามา
บาทหนึ่งตายบาทบาทหนึ่งตายบาทสองขึ้น
ขวาล่างอยู่ขวาล่างอยู่
ยิงอยู่เกมเดินไปเลย
เออเยอะ
แรงแล้วผมแรงแล้ว
เตะอยู่เตะอยู่เตะอยู่เออ
ไปขวาอีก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 
ตั้งโพขวาเลยตั้งโพขวาเลย
แกนเข้าหลัง
เกมแล้วว่าแล้ว
สี่แปดแล้วเกม
เบอร์เกลทันปะตอนเนี้ยไปเบอร์เกลออกมาไปเบอร์เกลออกมาวิ่งไปเบอร์เกลเลย